โอ้ โอ้ ออกได้ไหมเอาลมแรงครับสองร้อยสิบนะ หก เอช แอล ครับสองร้อยสิบ เออ เออ ว่าอย่างแรงนะ โอ้ ไหวเปล่าเตรียมดันตูดรอแล้วนะ เออ เออ หมดแรงนะ เออ เออหมด อ้าวสวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งเหมือนเดิมครับ อยู่กับที่งานพาเด่นเราเหมือนเดิมนะ ไปนู่นแล้วครับ กูเสียเปยขึ้นแล้วนะเสียย้อนเดินกลับแล้วครับ กลับบอแล้วนะ โอ้ดูนุ่มเหมือนที่นอนเลย ดูดินครับ สภาพดิน อ่ะ มาดูสายโหดครับ ดูน้องฟอร์ดนะจะแก้ปัญหาเข้ายังไง ตรงนี้ไม่ได้แล้วนะหักครับ ตรงนี้ดินหักแล้วนะ ต้องระวังครับ เบียดชิดๆไปนู่นก็โอ้โหดูครับดู ดินก็เหมือนหักไปทางนู้นอีก ดินแหว่งนะ มาทางนี้ดึงเลยนะ โอ้ อย่านะเลย เออ ดูสายโหดดูสายโหด ไปเลยไปเลย สุดซอยสุดซอย โอ้ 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 เสียงกระบอก เออ โอ้ เรียบร้อยครับ เอา มาแล้วครับ ดูน้องฟอร์ดนะ นี่ จะรอดไหม จะหยวนกดใหม่นะทางขึ้นนะ จะอยู่ไหมครับ เดี๋ยวมารอชม อ้าวเต็มแล้วครับ ออกได้ไหมอ้าวผมแรงครับสองร้อยสิบนะ หก เอช แอล ครับสองร้อยสิบ เออ เออ ว่าอย่างแรงนะ โอ้ ยอดเลยนะออกตัวได้ไปได้ครับ อ่ามาดูเสียเป้ยครับร้อยเก้าห้านะ ทางขึ้นบ่อยังไม่อยู่นะ เนิบเนิบครับ อ่าล่องเดิมล่องเดิม อยู่หรือเปล่า ร้อยเก้าห้าครับ พุทธะเก้านะ ก้นอ่างเลยครับ ปากบ่อไม่ท้อถอยครับ ควบคุม control ด้วยเสียยวน เออ ตักหนึ่งนะ ดินแบบนี้หนักเหมือนกันนะ ไม่ธรรมดาครับ ว้าว ว้าวอีกตักนะ เอา ชมครับทีนี้ ไหวว่าเตรียมดันตูดรอแล้วนะ เออ โอ้ โอ้ เอา หมดแรงนะ เอาถอยมาที่นี่ลงแน่นอนเลย เออ เออ เอาหมดแรง ลึกแล้วนะ เออ เออ หมดอีกนะ ถึงกระโปงแล้วนะ เออ ดับ โอ้ ละลายแล้วเปยเอ้ย ละลายหมดแล้ว เรียบร้อยครับ เอา แก้ยังไงก็ให้อยู่ครับ ให้พอทุเรานะ ดินอย่างนี้ไม่อยู่แน่นอนครับ สภาพดินแบบนี้ เละเป็นโจ๊กครับ โอ้ ปัดครับ ดินแต่ละพื้นที่ในเขตบุรีรัมย์เรานี่ไม่เหมือนกันนะ บางที่ก็เป็นหินดื้อๆเลยครับ บางที่นี่เป็นทรายเป็นเลนไปเลยนะ ดินสมองครับ นี่ ไปแล้ว แก้เกือบทุกเที่ยวนะ นี่ อ่าโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ